ครับ เราก็มาอยู่กับ ช่วงแรกในการ challenge นะฮะ นอนดอยทั้งที ใกล้ดอยกาดผีนิดเดียว ก็เดินไปสิครับ เลขกิโลหลักเดียวไม่ถือว่าไกล ไปครับ ผมกำลังจะไปที่นี่นะฮะ ไปย้อนความทรงจำเก่าๆกัน แต่วิธีไปครั้งนี้ ต่างออกไป เราเดินไปครับ อุ้ยไม่สิเดินเดินวิ่งวิ่งเนาะ ชุดวิ่งเทรลจำเป็นนะฮะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาวิ่ง แต่ว่าพอเห็น เลขกิโลหลักเดียวแล้วเฮ้ยลองไปดูดีกว่า ว่าจะยังไง หาทำอีกแล้ว นึกว่าแม่งจะใกล้ ไกลอยู่นะ โอเคครับเราต้องเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายออกจากถนนใหญ่นะฮะ เข้าทางหมู่บ้านนะฮะ ดูแมพดีๆอีกที ไป7 กิโล กลับมันก็ต้อง14นี่หว่า ยี่ชิบหายละ กิโลหลักหน่วย คิดแต่ขาไป ลืมคิดขากลับ แต่ว่าทางสวยไม่เป็นไรมีเวลาครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พักเหนื่อยก่อน ระหว่างวิ่ง พักเหนื่อยดูวิว นี่ก็เราก็ไปกันต่อ มาถึงแล้วนะฮะ อนามัยที่เรามาทำงานเมื่อเช้า ตรงนี้นี่เอง ถึงนี่ก็ประมาณครึ่งทางพอดีนะครับ ก่อนจะไปดอยกาดผีเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอยนั้นหรือเปล่านะแต่ว่า ก็ต้องลองไปดูเนาะ มาอยู่นี่ เขาบอกให้ขึ้นไปทางนี้ อันนี้ Google ไม่ได้บอกไว้นะฮะ มีทางหินลอยด้วย ตายละ มันจะพาเราไปเจออะไรอีกวะเนี่ยต้องไปข้างหน้าอีกนะเนี่ยโอเคมันเป็นทางลัดนะครับเราออกจากทางนี้นะทุกคน เจอป้ายละ นายให้ไปทางนี้ต่อ ไปครับ บอกเลยนะว่าขึ้นมาได้จริง เอาทางเริ่มไม่เป็นมิตรแล้วว่ะ5 กิโลกว่า นี่ฮะทางช่วงท้ายนะครับ ถนนล้อคู่นะครับ ดินแน่นดีไม่ลื่น อากาศก็เย็นสบาย ขึ้นมาประมาณ 1,200 เมตรแล้วนะฮะ หมายถึงระดับจากน้ำทะเลนะ อีกประมาณ 500 เมตร ก็ถึงยอดแล้วครับ เย่ เอาวะ สองขาก็มาถึง อากาศผี ขาลงแล้วครับ สบายหน่อย ปล่อยไหล น่าจะถึง ก่อนมืดอยู่นะ ปล่อยไหลลงเรื่อยๆ ดีเอารองเท้าเทรลมานะจ๊ะ แสงยังไม่หมด ใกล้หมดแล้ว เจอความสนุกอีกแล้ว เทคนิคดาวฮิล มีให้ได้ซ้อมสักนิด หินลอยด้วยนะจ๊ะ นึกว่าจะตายแล้วมีเกลือแร่นะฮะ บนนี้มีสแกนจ่ายนะครับ แต่ไม่มีเน็ตนะครับ ใช้เน็ตของร้านจ่ายเงินร้าน อาทิตย์จะตกแล้วฮะ ใส่เฮดแลมป์ไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ เพื่อเราจะวิ่งกลางคืน ไม่รู้จะถึงกี่โมง เพราะอีก2 กิโล แต่ว่า บนเขาเขามืดไวฮะ มี pacer อีกแล้วผม น้องกลับบ้านไปเดี๋ยวหลงนะ วิ่งกลับที่พัก พออาทิตย์จะลับขอบฟ้า มาจากบนนู้นนะฮะ